ค่ะพี่น้อง ตอนนี้กะกำลังเดินทางเนาะค่ะ ไปทำบุญสร้างบารมีเนาะค่ะ อยู่จังหวัดสระแก้วเนาะค่ะอรัญประเทศเนาะค่ะ เดี๋ยวไปกราบ อ่าเพิงบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์เนาะค่ะ แล้วก็ไปทำบุญเนาะค่ะ อยู่วัดหลวงลุงเนาะค่ะ ที่หลวงลุงเพิ่นได้ไปพักรักษาตัวเนาะค่ะ อยู่ตาพระยาเนาะค่ะพี่น้องก็จะประมาณนั้นล่ะพี่น้อง ไปหาเยี่ยมพยาธิก่อนเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็จะเลยไปวัดแม่ยาสมเนาะค่ะ เพราะว่างวดที่แล้วก็สามตัวตรงบนล่างเนาะค่ะก็ถ้ามีโชคมีลาภจากก็ไปทำบุญกับทางวัดแม่ยาสมเนาะค่ะพี่น้องก็ประมาณนั้นล่ะ ประมาณเที่ยงคืนแล้วเนาะค่ะพี่น้องยังบ่ทันหลับทันนอนอยู่ เดี๋ยวรอท่านมากระทายกแป๊บนึงหาหมองนั่งก่อน โอ้ยบ้านนี้บางคนนอนหลับสบายแล้ว ยกเว้นข่อยเนี่ย ข่อยเป็นคนที่แบบอยู่นิ่งบ่เป็นเนาะค่ะ ต้องหาแนวเฮ็ดแนวอันนี้อยู่แล้ว ทำบุญไว้หลายๆค่ะพี่น้องบางเทื่อก็อยากซอยเหลือเบิดสุผู้สุคนนั่นล่ะแต่บางเทื่อ ถ้าคนปฏิบัติอีหลีเนาะค่ะก็บ่อยากยุ่งเวรกรรมผู้อื่นเนาะค่ะ ถ้าคนที่แบบปฏิบัติอีหลีก็บ่อยากยุ่งเวรกรรมผู้อื่นเนาะค่ะก็จะประมาณนั้นล่ะ มีไผบ่อยากซอยเหลือเพื่อนมนุษย์นำกัน ยิ่งคนที่แบบเขาวัดเขาว่าแฮงอยากซอยเหลือเนาะค่ะ แต่บางเทื่อมันก็เกินกำลังเฮาแล้วก็ เกินบุญบารมีของเฮาเนาะค่ะพี่น้อง ปฏิบัติเบิ่งค่ะ เดี๋ยวจะเข้าใจในสิ่งที่ เจี๊ยบเว้ามื้อนี้เนาะค่ะ บางเทื่ออ่าก็บ่อาจจะเข้าใจเนาะค่ะพี่น้อง บ่รู้ว่าจะอธิบายจั่งใดเนาะค่ะ ที่แน่ๆก็ ทำบุญสร้างบารมีไว้หลายๆค่ะพี่น้อง ว่าจะไปหา โรงแรมว่าจะไปหารีสงรีสอร์ทโรงแรมมีหยังพักอะน่าจะดึกอยู่ตอนนี้ก็จะเที่ยงคืนแล้วเนาะค่ะ อืมก็เติบหนึ่งแล้วล่ะพี่น้อง ชีวิตเจี๊ยบบ่ได้มีหยังซับซ้อนเนาะค่ะ นอกจากการทำงานหาเงินแล้วก็คือการทำบุญสร้างบารมีเนาะค่ะ ตอนนี้ร่างกายเจี๊ยบยังไหวเนาะค่ะก็อยาก แบบทำบุญให้ได้หลายๆเนาะค่ะ เพราะว่าอนาคตเจี๊ยบก็บ่รู้ว่าสิไปได้มาได้ส่ำใดเนาะค่ะพี่น้อง ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับพี่น้องทุกๆท่านค่ะ ที่ยังเชื่อแล้วก็ศรัทธาในตัวเจี๊ยบเนาะค่ะ ที่ร่วมทำบุญมาเนาะค่ะ แม้แต่เงินห้าบาทสิบบาทก็คือเงินที่พี่น้องอยากร่วมทำบุญสร้างบารมีเนาะค่ะ มันบ่เกี่ยวกับ จำนวนเงินเนาะค่ะ การที่คนเฮาจะทำบุญสร้างบารมีมันอยู่ที่แบบพื้นฐานจิตใจอีหลีเนาะค่ะพี่น้อง ไปจังหวัดสระแก้วอรัญประเทศยังบ่รู้เลยค่ะ พี่น้องว่าอ่า ไปได้ละสิกลับมาได้บ่เนาะค่ะพี่น้องช่วงนี้ก็กำลังสิรบกันเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปซอยพี่น้อง ทหารไทยเฮาไปรบเนาะค่ะพี่น้องกลับบ่ได้ก็อยู่อ่ามันหันล่ะพี่น้อง โอ้ยชีวิต ยิ่งกว่าวันนี้พบพระเนจรอีกไป ที่แรกกะ ว่าสิจังไดเนี่ย ว่าถ้ามันไปยากเนาะค่ะเพราะว่ามันช่วงนี้ก็อยู่ใน ช่วงอ่าสถานการณ์เขตชายแดนเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่ามองไปก็ติดกับชายแดนเนาะค่ะพี่น้อง ก็ติดกับชายแดนเลยเนาะค่ะพี่น้อง กะจักสิว่าจังไดบุญสัมพันธ์เนาะค่ะกะบางสิ่งบางอย่างกะเว้าบ่ได้เนาะค่ะ อย่าอย่าอย่า ชีวิตข่อยก็จะประมาณนี้ล่ะเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดที่คิดว่าข่อยสร้างภาพหรือใดๆเพิ่งติดตามก็อย่าเพิ่งคอมเมนต์อย่าปากดีเนาะค่ะพี่น้อง ติดตามไปให้มันตลอดหลอดฟังก่อนเนาะค่ะจังว่าให้ข่อยเนาะค่ะบางเทื่อข่อยก็เว้าบ่ม่วนดอกพี่น้องข่อยเป็นคนเว้าจังซี่ล่ะ อืมพวกเว้าม่วนๆก็อย่าสิมักมันหลายแหมมันแทงข้างหลังจึกๆโลดล่ะบางคนน่ะที่มันเว้าม่วนๆที่แรกก็ถ้าไปอ่าสระแก้วบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องก็จะเลื่อยไป จังหวัดนครนายกไปขอพรแม่ย่านางเนาะค่ะสถานที่ที่มักด้วยโชคลาภเนาะค่ะทุกมื้อนี้บ่คิดหยังค่ะพี่น้องพาพี่พาน้องเดินสายทำบุญอย่างเดียวค่ะโชคลาภก็แล้วแต่วาระแล้วแต่โอกาสเลยเนาะค่ะพี่น้องตอบบ่ได้แล้วก็บ่ถึงเนาะค่ะพี่น้องทำบุญไว้ได้หลายค่ะพี่น้องถ้าเฮามีบุญบารมีหรือว่าเฮามีบุญแล้วเนาะค่ะเฮาไปทำบุญหม่องใดขอโชคขอลาภเทวดาเพิ่นก็เมตตาเนาะค่ะพี่น้องถ้าเฮาบ่มีบุญหรือว่าเฮาบ่ได้มีพื้นฐานที่แบบ จิตใจดีปานใดเนาะค่ะเทวดาเพิ่นก็บ่เห็นใจเด้อพี่น้องคนเฮาทุกสิ่งทุกอย่างมันขึ้นมาจากพื้นฐานจิตใจถ้าจิตใจเฮาดีเฮาก็อยากสร้างบุญบารมี ถ้าจิตใจเฮามันบ่ดีมันก็บ่อยากเฮ็ดบุญบารมีดอก ก็จะประมาณนั้นล่ะค่ะ บางเทื่อเว้าไปบ่ได้บอกได้สอนเนาะค่ะอันนี้คือประสบการณ์จากชีวิตอ่าข้าพเจ้าล้วนๆเนาะค่ะจากชีวิตเจี๊ยบล้วนๆเนาะค่ะพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศในเบื้องนั่งหน้าเซเว่น เดี๋ยวรออ่าแฟนเจี๊ยบแป๊บนึงเนาะค่ะท่านมากทายกเพิ่นไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวก็อาจจะซื้อกับข้าวกับน้ำซื้อของกินเนาะค่ะพี่น้อง มื้อมื้อกลางเว้นก็กินหมูกระทะไปมันยังอืดอยู่เนาะค่ะพี่น้อง ว่าสิเข้าไปหาโอนต่อวันตีนกินเพราะว่าเจี๊ยบบ่กินอ่ากาแฟเนาะค่ะเจี๊ยบจะกินเป็นพวกชาแทนเนาะค่ะพี่น้อง เมื่อยค่ะบางเทื่อก็ทักมาขอเลขเนาะค่ะพี่น้องเจี๊ยบบ่ฮู้ดอกว่าเลขมันออกหยังแต่บังเอิญซื้อแล้วมันถูกมันบ่ได้เป็นเพราะหยังมันเป็นเพราะบุญบารมีที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้างที่เฮาได้โชคลาภอย่างมื้อนี้ก็สามโตตรงบนล่าง จักถือเลขอีหยังละถือมันคู่มื้อจักเลขหยังละก็บ่รู้ อืมรัฐบงรัฐบาลก็สนับสนุนลอตเตอรี่เนาะค่ะพี่น้องใต้ดงใต้ดินก็แล้วแต่เนาะค่ะพี่น้อง พิจารณาเอาอันใดแบบมันสิได้หลายได้น้อยมันสิดีบ่ดีก็พิจารณาเอาเนาะค่ะพี่น้อง อืมบ่น้องปล่อยไปแม่นเบิดล่ะ เอาคือนานมาแต่คนไปก็ดีนั่งขายยาขี้โมก็มูเจ้าตั้งเติบหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอ่าไปเจอเจอกันอยู่จังหวัดสระแก้วเนาะค่ะแล้วแต่บุญสัมพันธ์ในแต่ละวัดเนาะค่ะพี่น้อง ก็เขาว่าอีกอย่างเนาะค่ะบางคนบอกว่าคนที่เพิ่งติดตามหรือใดๆก็ตามแต่ที่ว่าสร้างภาพเนาะค่ะมันบ่มีผีบ้าผู้ใดขับรถมาละหกเจ็ดร้อยกิโลหรอกในการทำบุญอ่ะ มันไม่มีใครขับรถวันละเจ็ดแปดร้อยกิโลในการทำบุญนะคะ มันจะเอาเงินที่ไหนมาเติมน้ำมันจะเอาเงินที่ไหนเช่าโรงแรมเช่ารีสอร์ทแล้วก็ ทำบุญค่ะถ้าใจมันไม่รักใจมันไม่ศรัทธาจริงๆนะคะโปรดเข้าใจตามนั้นก่อนจะคอมเมนต์อะไรก็ช่วยระมัดระวังด้วยนะคะแต่ถ้า เรื่องไหนที่มันเกินแบบเกินดีเกินงามนะคะก็คุยกับทนายอย่างเดียวนะคะถึงเจี๊ยบจะไม่ได้ร่ำรวยแต่เจี๊ยบมีเงินจ้างทนายดีๆนะคะ บางคอมเมนต์มันก็เกินไปอยู่แต่ก็จะบ่ยกตัวอย่างขึ้นมาเว้าเนาะค่ะช่วงนี้ปล่อยว่างเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าอภัยทานเนาะค่ะเพราะว่าไก่มือหวยออกแล้วจะถูกหวยสามตัวตรงบนล่างอย่างเดียวค่ะ สิ่งใดที่มันอภัยทานได้ให้ข้อยก็อภัยทานเด้ข้อยบ่ได้เป็นคนขนาดนั้นถึงข้อยจะเป็นคนเว้าตรงเว้าจาบ่ไพเราะสนอหูอ่าบางคนปานใดแต่สิ่งใดที่เมตตาได้ข้อยก็เมตตาอย่างเช่นโชคลาภปีที่แล้วข้อยก็ให้จนวิหนี้วิสินให้จนแบบบ่หวาดบ่ไหวตกมาปีนี้ข้อยก็ให้คือเก่า จนคุมื้อนี้ข้อยต้องมาพิจารณาในการให้ของข้อยแล้วเพราะบางเทื่อก็ บางสิ่งบางอย่างถ้าเราไปยุ่งกับผู้อื่นหลายมันก็บ่ดีกับสังขารเราเนาะค่ะพี่น้องก็โปรดเข้าใจตามนั้นถ้าผู้ใดที่ปฏิบัติอีหลีปฏิบัติดีๆอีหลีเนาะค่ะพี่น้องเพิ่นก็สิฮู้สิเห็นเนาะค่ะการที่เฮาไปยุ่งกับผู้อื่นหลายมันก็บ่ดีสิ่งเดียวที่เจี๊ยบจะบอกพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องที่เป็นกัลยาณมิตรสายบุญได้ก็คือ การทำบุญเนาะค่ะพี่น้องทำบุญค่ะทำบุญสร้างบารมีพยายามรักษาศีลห้าให้ได้เนาะค่ะถึงจะรักษาศีลห้าบ่ครบก็พยายามเป็นคนดีสร้างบุญสร้างบารมีให้แก่สังขารของเฮาเนาะค่ะสังขารของเฮานี่ แล้วก็ พื้นฐานจิตใจของเฮาเนาะค่ะบ่มีไผมาปรับเปลี่ยนได้นอกจากตัวเฮาเองพยายามทำบุญหลายๆค่ะสังขารสิได้แข็งแรงแล้วก็พาไปไสต่อไสได้โดยเฉพาะพาไปทำบุญสร้างบารมีเนาะค่ะพี่น้องก็จะประมาณนั้นเดี๋ยวไปหารีสอร์ทหาโรงโรงแรมอิหยังก็ตามแต่นอนก่อนพี่น้องบ่ไหวอีหลีตามันเยอะไปแล้ว โชคดีค่ะพี่น้องใจสู้ค่ะสู้อีหลีในการทำบุญข่อยขนาดเฮ็ดงานเมื่อยปานใดข่อยยังต้องหาเวลาเข้าวัดทำบุญทุกวันเนาะค่ะพี่น้องถ้าผู้ใดติดตามข่อยอีหลีอืม บ่มีหยังให้ค่ะพี่น้องนอกจากเอามาอนุโมทนาสาธุบุญมื้อนี้ก็ ตอนกลางวันก็ตะเวนทำบุญเนาะค่ะกลางคืนก็ยังตะเวนทำบุญอีก ศรัทธาค่ะเจี๊ยบเฮ็ดหยังเจี๊ยบเฮ็ดด้วยแบบใจศรัทธาล้วนๆเนาะค่ะอืมถ้าสั่นบ่ถือเลขขนาดนี้ดอกค่ะพี่น้องอยากซอยเบิดซุคนค่ะ ถึงเจี๊ยบจะบ่ได้ร่ำรวยมาจากอ่าฐานะแบบยากจนเนาะค่ะค่อนข้างที่จะยากจนเนาะค่ะพี่น้องสมัยตะกี้ก็กินน้ำโบกล้วยเนาะค่ะพี่น้องไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายไปเก็บเห็ดเก็บหยังก็กินน้ำโบกล้วยเนาะค่ะพี่น้องว่าบ่อายดอกสมัยตะกี้ข่อยก็ทุกข์ข่อยก็ยากอีหลี ข้อยเข้าใจเบิดละคำว่าทุกข์ยากปากกำมันหมกอะความลำบากมันเป็นจั่งใดข้อยผ่านมาเบิดแล้ว ในจุดที่บ่มีเงิน ในจุดที่บ่มีจะกิน ทุกสิ่งทุกอย่างข้อยผ่านมาเบิดแล้วกว่าข้อยสิผ่านแบบอุปสรรคต่างๆมาได้กว่าสิมาเป็นเจี๊ยบมื้อนี้เนาะค่ะพี่น้องบ่แม่นเรื่องง่ายค่ะอดอยากแบบ บ่มีที่เพิ่งกะทุกอย่างค่ะพี่น้องในความลำบาก คนชื่อเจี๊ยบเนี่ยเจอมาเบิดแล้ว อย่ามองแบบว่าข้อยสบายมีโอกาสได้ไปทำบุญเนาะค่ะพี่น้อง ทุกโอกาสเฮาอ่าสร้างได้ตัวเอ่อขออภัยพี่น้องเว้าเลย สร้างได้ด้วยตัวเฮาเองเนาะค่ะบ่มีไผมาสร้างแทนเฮาได้ทุกโอกาสสร้างได้ด้วยตัวเราเองนะคะบ่มีอ่าผู้ใดมาสร้างให้เฮาได้พยายามค่ะพยายามอดทนสู้ๆบ่มีหยังค่ะ เป็นกำลังใจให้เบิดซุคนค่ะพี่น้องอยากถูกเลขก็ให้ทำบุญง่ายๆค่ะ เพราะว่าบุญบารมีที่เฮาเฮ็ดเฮาสร้างเท่านั้นค่ะ ที่จะหนุนดวงเฮาคนอื่นบ่สามารถมา ช่วยเหลืออิหยังเฮาได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะจะประมาณนั้น อย่ามองว่าข้อยสำบาย ข้อยแบบ ที่สุดแล้วในแบบความลำบากถ้าเมื่อได้ว่างๆจะมาเล่าประวัติให้ฟังประวัติความลำบากของข้อย เอาคิดแค่ว่าข้อยหั่นกินน้ำโบกกล้วยก็กินมาแล้ว แค่นั้นล่ะ ว่าข้อยลำบากส่ำใด อืม จงมองคนมองตอนที่เขาลำบาก อย่ามองตอนที่เขาแบบ ประสบแบบความสำเร็จเนาะค่ะ ใจดีสู้เสือเข้าไว้พี่น้อง เอาผู้ไปก็ไปเข้าห้องน้ำก็ไปได้มากแค่เดท่านมากระทายกหมู่เจ้า โอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ให้วิ่งแปดเนาะค่ะ ผู้ใดที่ขอเว้ายาวต่ออีกจักหน่อยหนึงเนาะค่ะรอท่านมากระทายก กระตาก็สิบ่ไหวแล้วล่ะก็สิเมินบ่ขึ้นแล้วล่ะก็เมื่อยเติบหนึงล่ะเพราะว่าสิเที่ยงคืนแล้วยังบ่ทันได้แบบพักผ่อนเลยอ่ะ กลางเว้นก็เฮ็ดงานเดินสายทำบุญกลางคืนก็เดินสายใจศรัทธาล้วนๆ ก็อย่ามองเขาด้วยตอนที่เขาประสบความสำเร็จเนาะค่ะพี่น้องทุกคนมีความลำบากเบิดทุกคนอยากถูกหวย แต่อย่าลืมว่าถ้าอยากถูกหวยก็ต้องทำบุญ อยากถูกเลขถูกเบอร์ก็ต้องทำบุญแล้วก็ปฏิบัติพร้อมเพราะว่ามันเป็นเงินเทวดาเนาะค่ะพี่น้องเงินเทวดาที่ เพิ่นให้มาเนาะค่ะพี่น้องมันบ่แม่นของเฮาเพิ่นให้เฮามาทำบุญต่อบุญต่อบารมีอย่าอาศัยบารมีคนอื่นค่ะ ให้อาศัยบารมีตัวเอง ให้สร้างได้ด้วยตัวเอง อย่าอาศัยจมูกคนอื่นหายใจเนาะค่ะ ให้ใส่จมูกตัวเองหายใจแล้วก็ยืนได้ด้วยลำแข้งตัวเองคือดีที่สุดเนาะค่ะพี่น้อง คนอื่นก็ให้ได้แค่คำแนะนำเนาะค่ะพี่น้องโตเฮาเท่านั้นค่ะ ที่จะ พาเฮาไปถึงอ่าฝั่งฝันพาเฮาไปถึงในสิ่งที่เฮาต้องการ สู้ๆอย่างเดียวค่ะพี่น้องเดี๋ยวก็ผ่านไป ปัญหาทุกอย่างผ่านเข้ามา เดี๋ยวมันก็ผ่านไป แต่จงอ่าแก้ไขด้วยสติปัญญาที่เฮามีเนาะค่ะพี่น้อง สติค่ะพี่น้องถ้ามื้อใดเฮาร้อน ก็ให้เฮาเอาน้ำเย็นเข้าลูบเนาะค่ะพี่น้อง ก็จะประมาณนั้นค่ะพี่น้อง เดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนก่อนเนาะค่ะ หาสถานที่พักผ่อนบ่ไหวอีหลีค่ะพี่น้อง ก็อาจจะเว้ายาวนิดนึงก็อาจจะรำคาญก็ขอโทษขออภัยค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ที่ติดตามและก็ร่วมทำบุญมาค่ะพี่น้อง